สวัสดีนะครับทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็ อยู่กันที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมนะครับ ก็พามาชมกันนะครับผมนี่เลย อันนี้ก็จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะครับ ตรงนี้นะครับตรง ตรงข้ามก็จะเป็น พระบรมมหาราชวังนะครับนะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นรูป เหมือนองค์ใหญ่นะครับ นี่เลยนะครับผม นะครับสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี สวยๆแบบนี้ ก็เดี๋ยวพามาอัปเดต วัตถุมงคลกันด้วยนะครับ นี่ ก็มีโอกาสได้เข้ามากรุงเทพก็ พามาให้รับชมกัน อันนี้ก็ เป็นบทสวดชินบัญชรนะครับ นี่อยู่ตรงหน้าองค์ หลวงพ่อสมเด็จพุฒาจารย์โต นี่เลยนะครับ สวยสดงดงาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาถา มหาโตนะครับ นี่ นี่เลยนะครับ ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวก็ เรียนเชิญนะครับแวะมาที่วัดได้นะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ อืม ก็เดินไปด้านในนะครับ ก็จะเป็น ระฆังนะครับนะครับ ใหญ่ๆแบบนั้นเลยนะครับอยู่ด้านในนั้นนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับ นะครับนี่เลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนิดหนึ่งนะครับ สวยนะเป็นวัดที่สวยนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร โอ้โหร่มเย็นดีครับเนี่ย ด้านข้าง ก็จะเป็นระฆัง นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้ เออก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม นะครับถ้ามีโอกาสได้ไปวัดไหนก็ จะมารีวิวให้รับชมกันนะครับ นี่ นี่ครับระฆัง สัญลักษณ์ของวัดเลยนะครับ วัดระฆังก็ต้องมีระฆังนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มี ค้อนให้ตีด้วยนะครับนี่ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนิดนึงเลยนะครับ ด้านใน วิหาร นี่นะครับ สวยๆแบบนี้ อยู่ที่กรุงเทพเรานี่เองนะครับ แดดร้อนด้วยช่วงนี้ นี่เลยนะครับ เข้าไปในตัววิหารกันนะครับ ไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ประตู พรหมรังสีสองห้าศูนย์เจ็ด โอ้เข้ามาลมเย็นเลยนะ ด้านในมันจะเป็น รูปปั้น นี่นะครับ เดี๋ยวออกไปดูด้านนอกกันนิดนึงนะครับ ในพระอุโบสถ มีพระพุทธรูปสวยมากเลย นี่นะครับด้านในโอ้โห ครับ เนี่ย ศิลปะ ของประเทศไทยเรา สวยๆแบบนี้เลยนะครับ น่าเข้ามาชมนะครับแบบนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็นเหมือนเจดีย์มัน ครับตั้งอยู่ตรงนี้เลย ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นวัตถุมงคลนะครับ ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนิดนึง เป็นประตู มีรูประฆังอยู่ด้วยนะครับ โอเค สองห้าวัดระฆัง อนุสรณ์หนึ่งสองสองปี อืม ตั้งแต่รายงานรุ่นหนึ่งสองสองปี ปีสามเจ็ด
ไม่เห็นรู้ลำบากเลย
สองห้า ร้อยปี
กินด้วยดิ พี่โม ไม่อร่อยหรอก กินคนเดียวไม่อร่อยหรอก
พิมพ์ใหญ่โอนได้ไหมครับเนี่ย ได้
กินด้วยสิ ทั้งคู่เลย อร่อยปะ
นี่ระฆัง มีตาระฆังอยู่หลัง ปีสามหก สองหนึ่งสี่ปีเกิด อันนี้เป็นปีเกิดของหลวงพ่อใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อพิมพ์ใหญ่เลย
อันนั้นนี่นิยมทะลุซุ้มนี่พิมพ์พระประธานมีสองพิมพ์
อ๋อ อันนี้เกศทะลุซุ้ม
ใช่ เนี่ยเกศทะลุซุ้มนี่เป็นเรื่องธรรมดาอันนี้เป็นเรื่องแรงงา
ครับ อันนี้มีมวลสารเก่าไหมครับ
ใช่มีมีของวัดระฆัง
ข้างใน นี่นะครับ เสาห้าปกเงิน
ผมทำครั้งแรกไม่ไม่เคยทำทำครั้งแรกอันนี้เป็นเงินแท้นี่เป็นทองแดง
ครับ
ข้างหลังเป็นรูปรูประฆัง
เป็นเนื้อเงิน ปกทองแดง เสาห้าเนาะ
ของห้ารุ่นแรก
ครับ สามหก ปีสามหก อันนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันอันนี้อันนี้เป็นเนื้อธรรมดา
เหมือนกัน อ๋อ
นี่องค์ละองค์ละร้อย
เรื่องละร้อย หนึ่งสองสอง ราคาวัดองค์ละร้อยนะครับ อันนี้มีอันมีเท่านี้ใช่ไหมครับ นี่เลย อ๋อ นี่เลี่ยมกรอบ เลี่ยมกรอบก็ห้าร้อยเหมือนกัน ด้านหลังจะเป็นระฆัง
อันนั้นไม่มีรุ่น อันนี้มีรุ่นรุ่นละสิบแปด
อ๋อ
รุ่นสามมีสามรุ่นอีกสองรุ่นใหญ่ๆกว่านี้
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
พันแปด
อนุสรณ์
รุ่นหนึ่งรุ่นสองแพงรุ่นสองแปดพันรุ่นสามสามหมื่นไอ้รุ่นแรกสามหมื่น
อ๋อ
อันนี้พันแปดสมัยก่อนต้องสั่งจองนะไม่มีคน
ครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย
มันแต่ละของกล่องเขา ทางทางร้านและทางทางเจ
อ๋อกันเกะ นี่ลวดลายของ
บางคนว่าเล้าบอกไม่เล้า
ไม่ได้แล้ว
ก็เจตนาทำ
ครับ โอเค นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหอ พระไตรปิฎกนะครับนี่เลยเป็นบ้านทรงไทยแบบนี้ นะครับ นี่ อันนี้ก็ เหมือนขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติ งานอยู่นะครับผมก็เลยไม่ได้ขึ้นไป นี่เลยนะครับ ก็พามารับชมกันนะครับสำหรับ วัดอีกวัดหนึ่งนะครับผมนะครับ ถ้ายังไงก็กดติดตามกันได้ด้วยนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับสำหรับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผม นี่เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ